ครับเชิญท่านณณัฏฐ์ หงษ์ชูเวชครับ
เรียนท่านประธานสภาผมณณัฏฐ์ หงษ์ชูเวช สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ ผมได้รับเรื่องความไม่สบายใจของพี่น้องวงการบาสเกตบอลไทยนะครับโดยปัจจุบันนะครับเรามีสมาคมที่ขับเคลื่อนกีฬานี้อยู่สองสมาคมคือหนึ่งสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยสองสมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพนะครับ โดยสมาคมบาสแห่งประเทศไทยนั้นเป็นสมาชิกของสหพันธ์หรือที่เราเรียกกันว่าฟีบ้านะครับส่วนสมาคมบาสอาชีพนั้นไม่ได้เป็นสมาชิกฟีบ้าแน่นอนครับท่านประธานทั้งสองสมาคมนี้มีแนวคิดแนวทาง หลายอย่างที่แตกต่างกันเพราะไม่อย่างนั้นคงไม่มีการแยกตัว ออกมาจดตั้งสมาคมใหม่นี่แหละครับท่านประธานคือปัญหาขนาดสองลักยังรับไม่ไหวแล้วสองสมาคมจะรับไหวไหมครับท่านประธาน ขอสไลด์ที่สองด้วยครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน ฟีบ้าได้เข้ามาสังเกตรายการการแข่งขัน ที บี แอล มาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีและพบว่านะครับ ที บี แอล เนี่ยไม่ได้ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของฟีบ้าโดยมีประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของการเซ็นสัญญาแล้วก็เรื่องของใบโอนย้ายครับท่านประธาน แบบนี้ก็เป็นเรื่องนะครับท่านประธานเพราะว่าฟีบ้าเนี่ยได้ส่งหนังสือไปยังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากกท.และสมาคมบาสนะครับเรื่องว่าไม่ให้การรับรองการแข่งขันบาสเกตบอล ที บี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่านะครับท่านประธานสมาคมบาสอาชีพไทยก็ยังคงยืนยันนะครับที่จะจัดการแข่งขันต่อจนจบโดยที่ไม่ได้สนอะไรทั้งสิ้นท่านประธานทราบไหมครับว่าการกระทำแบบนี้อาจจะทำให้ทีมชาติไทยพี่น้องวงการบาสเกตบอลไทยถูกแบนจากการแข่งขันระดับนานาชาติได้เหมือนที่เราเคยโดนมาในอดีต ผมจึงอยากฝากท่านประธานครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ กกท.สมาคมบาสนะครับควรมีการหารือกันครั้งใหญ่นะครับเพื่อให้ มีความชัดเจนมีความถนัดความเหมาะสมเพื่อยกระดับวงการบาสไทย แบบนี้อาจจะทำให้ประเทศไทยถูกห้ามเข้าร่วมการแข่งขันในทุกรายการที่ฟีบ้าเป็นฝ่ายจัดการแข่งขัน อย่าเอาเกมนอกสนามไปทำลายพวกเขาเลยครับ ให้โอกาสนักกีฬาได้รับใช้ประเทศชาติสร้างชื่อเสียงความภาคภูมิใจให้กับคนไทยยกระดับวงการกีฬาไทยให้เติบโตและพัฒนาต่อไปในอนาคตครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านณัฐจิราอิ่มวิเศษครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวณัฐจิราอิ่มวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสี่พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีสองเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานด้วยกันค่ะโดยเรื่องแรกนะคะดิฉันได้รับเรื่องจากทางท่านนายกตำบลเทศบาลโพกลางนะคะและประชาชนค่ะบริเวณแยกดังกล่าวนะคะคือแยกถนนสามศูนย์หกสี่และถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ค่ะเป็นบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะกับตำบลโพกลางค่ะแยกดังกล่าวนะคะเข้าไปเทศบาลตำบลโพกลางค่ะข้อมูลพื้นฐานของตำบลโพกลางนะคะมีประชากรประมาณ สามหมื่น คนค่ะแล้วก็มีรถสัญจรผ่านไปมาบริเวณแยกดังกล่าวนะคะ สามพัน คันต่อวันค่ะและต้องการนะคะ เปิดจุดเชื่อมไฟแดงบริเวณดังกล่าวค่ะเพราะว่าอีกฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นมหาวิทยาวิทยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลค่ะและประชาชนนะคะตำบลโพกลางนะคะก็ต้องไปกลับรถไกลค่ะถ้าเกิดจะไปมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลนะคะดังนั้นจึงขอให้กระทรวงคมนาคมเปิดเชื่อมถนนสี่แยกไฟแดงดังกล่าวนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ เรื่องที่สองค่ะคือเป็นเรื่องสำคัญและเป็นความหวังของคนโคราชอีกครั้งค่ะเดิมทีนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะมีสนามบินนครราชสีมาค่ะแต่อยู่ที่หนองเต็งค่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานนะคะได้เปิดใช้สนามบินนครราชสีมาที่หนองเต็งค่ะแต่มีระยะทางนะคะห่างจากตัวอำเภอเมืองสามสิบสองกิโลค่ะใช้เวลาเดินทางเกือบสี่สิบนาทีค่ะท่านประธานแต่ไม่นานนะคะก็ไปต่อไม่ได้ค่ะเนื่องจากไกลจากตัวเมืองค่ะมีผู้โดยสารน้อยค่ะและเมื่อหลายปีก่อนนะคะก็คือได้เปิดใช้สนามบินที่กองบินหนึ่งนะคะดังภาพขวามือค่ะท่านประธานซึ่งมีรันเวย์แล้วก็มีอาคารแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อในวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะคะจาก หารือจากทางท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองและสสจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็หน่วยงานข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องขอเปิดใช้พื้นที่สนามบินกองบินหนึ่งค่ะซึ่งทุกส่วนนะคะเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรเปิดใช้สนามบินนครราชสีมาที่กองบินหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้ดิฉันได้ลงพื้นที่แล้วก็ประชาชนก็รับทราบนะคะว่าเห็นพ้องต้องกันว่าควรเปิดที่กองบินหนึ่งค่ะ เนื่องด้วยอะไรรู้ไหมคะว่าประหยัดเวลาในการเดินทางนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะดังนั้นนะคะดิฉันขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งรัดเวลาในการพิจารณานะคะกลับมาใช้สนามบินนครราชสีมาที่กองบินหนึ่งนะคะเพื่อเติมเต็มความหวังให้คนโคราชกลับมามีสนามบินใช้อีกครั้งค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านอดิพงศ์
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้มาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านสมาชิกนะคะ ท่านมนรัตน์ชาญนุกูลนะคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อของพรรคชาติพัฒนากล้า ต้องขอถือโอกาสขอบพระคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ เพราะจะเป็นโอกาสที่ดีที่กระทรวงคมนาคมจะได้รายงานถึงความคืบหน้าของโครงการก่อสร้าง เอ็ม หก ค่ะ ดิฉันขอนำสไลด์นะคะจากคำถามของท่านสมาชิกนะคะ ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข เอ็ม หก นะคะระหว่างสายบางปะอินนครราชสีมาเป็นระยะทางทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรซึ่งแบ่งเป็นงานโยธาสำหรับก่อสร้าง สี่สิบ สัญญานะคะและงานระบบซึ่งเป็นระบบที่ด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ทั้งสิ้นจำนวน เก้า ด่าน หนึ่ง สัญญา ปัจจุบันมีความก้าวหน้างานโยธานะคะก่อสร้างแล้วเสร็จ จำนวน ยี่สิบเก้า สัญญาและอยู่ในระหว่างการก่อสร้างทั้งสิ้นนะคะสิบเอ็ด สัญญาฉันได้ขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าช่วงเริ่มต้นของก็คืออยู่ในระหว่างที่ดำเนินการก่อสร้างนะคะแล้วก็อีกปลายที่เห็นภาพสีแดงๆก็คืออยู่ในระหว่างดำเนินการก่อสร้างสัญญาแล้วก็ช่วงสีน้ำเงินคือช่วงที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะซึ่งในประเด็นของความล่าช้าค่ะท่านประธานกระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะที่จะเร่งรัดงานก่อสร้างทั้งในส่วนของการก่อสร้างในส่วนของงานโยธาและงานระบบโดยให้ก่อสร้างแล้วเสร็จทุกสัญญาภายในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีเป้าหมายดังนี้ค่ะ หนึ่ง เราสามารถที่จะเปิดทดลองให้บริการฟรีตลอดเส้นทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบและเริ่มเก็บค่าผ่านทางในช่วงต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะท่านประธานคะ ขอให้ดูถัดไปค่ะซึ่งเป็นสไลด์ที่ท่านท่านสมาชิกได้มีความห่วงใยว่าในบางช่วงที่อยู่ในระหว่างงานก่อสร้างค่ะ นะคะก็ดิฉันจะ ฉายภาพให้ดูนะคะว่าปัญหาอุปสรรคที่ทำให้เกิดความล่าช้าในบางสัญญานะคะก็ขอเรียนให้ทราบว่าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกนะคะคือบางปะอินกับนครราชสีมาเกิดจากการดำเนินการก่อสร้างที่มีขั้นตอนต่างๆนะคะอยู่สี่ประเด็นซึ่งเป็นขั้นตอนแล้วก็เป็น สาเหตุที่ทำให้งานล่าช้านะคะโดยในประเด็นแรกค่ะ ท่านประธานคะจะเห็นว่าสภาพพื้นที่ในขั้นตอนของการก่อสร้างได้เปลี่ยนไปนะคะจากขั้นตอนของการออกแบบตัวอย่างเช่นนะคะแบบก่อสร้างเดิมที่พื้นที่มีลักษณะพื้นที่ราบแต่ปัจจุบันสภาพเปลี่ยนเป็นบ่อที่ขุดลึกแล้วก็สภาพที่มีการสำรวจกับสำรวจกับตอนก่อสร้างจริงก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เก็บกักน้ำจึงจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงแบบนะคะซึ่งงานปรับถมดินพื้นที่เป็นงานก่อสร้าง สะพานซึ่งต้องข้ามบ่อน้ำลึกแล้วก็คงบ่อน้ำนั้นไว้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้บ่อน้ำลึกดังกล่าวนะคะ ในประเด็นที่สองค่ะการปรับปรุงรูปแบบวิศวกรรมให้สอดคล้องกับลักษณะทางกายภาพในปัจจุบันของพื้นที่เช่น ดังในภาพนะคะว่าสภาพภูมิประเทศก็เป็นสภาพที่หินแข็งจึงต้องปรับปรุงรูปแบบการก่อสร้างแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบฐานรากค่ะ ในประเด็นที่สามนะคะ จะเห็นว่าการปรับปรุงให้เหมาะให้เหมาะสมกับโครงสร้างของและของเขตสาธารณูปโภคนะคะหรือความจำเป็นของหน่วยงานโครงการก่อสร้างเพื่อให้ตัดผ่านดังในรูปเห็นไหมคะท่านประธานว่าแนวก่อสร้างพื้นที่ดังกล่าวนะคะจะต้องผ่านระบบคลองน้ำชลประทานทำให้เราจะต้องเพิ่มระยะห่างของตอม่อสะพานเพื่อยังคงระบบชลประทานนั้นไว้ให้กับพี่น้องประชาชนต้องใช้น้ำจากระบบคลองชลประทานดังกล่าวจึงต้องมีการเปลี่ยนแบบนะคะแล้วก็ให้เหมาะสมกับรูปแบบของกรมชลประทานและคงคลองน้ำเหล่านั้นไว้ค่ะ ในประเด็นที่สี่นะคะการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการก่อสร้างทางเชื่อมการเดินทางของสองชุมชนฝั่งถนนนะคะซึ่งมีปัญหาในเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะว่าเมื่อถนนหรือความเจริญไปสู่ชุมชนใดก็จะมีประเด็นที่พี่น้องประชาชนได้ร้องขอหลังการก่อสร้างเสร็จว่าพี่น้องประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมานั่นจึงเป็นสาเหตุที่เราต้องมีการปรับปรุงแบบให้พี่น้องประชาชนสองฝั่งถนนนะคะสามารถสัญจรเดินทางไปได้นี่คือประเด็นคำถามแรกของท่านท่านสมาชิกค่ะปัญหาแล้วก็ความล่าช้าจึงขอสรุปในเรื่องของความล่าช้าทั้งสี่ประเด็นค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานสำหรับคำถามแรกค่ะ
ครับขอบคุณครับขอเชิญท่านวนัสใช้สิทธิ์ในรอบที่สองครับ
ขอบคุณมากครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ผมคำถามขอถามคำถามต่อไปนะครับคือคำถามที่สอง ผมถามว่า ช่วงเส้นทางที่เปิดให้ประชาชนใช้ ไปพลางก่อนคือช่วงปากช่องนครราชสีมา ดังได้กล่าวมาแล้วนั้น ปรากฏว่าสภาพของผิวจราจร ยังไม่ได้คุณภาพมาตรฐานที่ดีพอ กล่าวคือมีผิวถนนมีความขรุขระไม่เรียบ ทำให้รถเกิดความสั่นสะเทือนวิ่งกระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณคอสะพานและตรงรอยต่อระหว่างแผ่นคอนกรีตทั้งสองแผ่นที่เชื่อมต่อกันนะครับถามว่าท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะในประเด็นคำถามที่สองของท่านสมาชิกนะคะเรื่องของผิวจราจรที่มีความขรุขระแล้วก็เรื่องของรอยต่อเรื่องของความไม่เรียบร้อยของผิวการจราจรดังกล่าวนะคะ กรมทางหลวงได้เปิดทดลองให้ใช้บริการช่วงของปากช่องถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมานะคะโดยไม่เก็บค่าผ่านทางตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจนกว่าจะมีการเปิดบริการให้เต็มรูปแบบก็คืออย่างที่ฉันเรียนตั้งแต่แรกก็คือในช่วงของเริ่มต้นปีงบประมาณ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสถิติผู้ใช้ถนนในช่วงทดลองนะคะ ที่เราใช้เปิดบริการที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สองหมื่น คันต่อวัน แต่ในขณะที่เราเปิดทดลองให้ใช้ที่ผ่านมา ไม่ปรากฏว่ามีการเกิดอุบัติเหตุจากพื้นผิวจราจร หรือว่าช่วงรอยต่อสะพานคอนกรีตแต่อย่างใด แต่ด้วยความห่วงใยของท่านสมาชิกนะคะ เราเองนะคะ กรมทางหลวงก็ได้ใส่ใจในเรื่องของพื้นผิวจราจร หรือว่าคอสะพานที่จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุ เราขณะนี้เราได้กำชับ และได้ลงไปดูจุดแต่ละจุดนะคะ ที่ท่านสมาชิกได้มีความห่วงใย แต่ขอให้ได้เชื่อมั่นว่าทุกเส้นทาง นะคะ ทุกพื้นที่ของเอ่อเส้นทางดังกล่าว กรมคมนาคม กระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงนะคะ ได้มีความใส่ใจ แล้วก็จะลงไปดูเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของผิวจราจร เรื่องของรอยต่อของสะพานคอนกรีตค่ะ ทั้งนี้นะคะ เราก็ได้มีสายด่วนนะคะ ของกรมทางหลวงก็คือ หนึ่งห้าแปดหก ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุทางใดนะคะ ก็ขอให้โทรติดต่อเครือข่ายของกระทรวงคมนาคมได้ค่ะ ที่หมายเลข หนึ่งห้าแปดหก ค่ะ ท่านประธาน
ครับขอบคุณครับเชิญท่านวรรณรัตน์ครับในรอบที่สามครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ คำถามสุดท้ายนะครับท่านประธานครับ เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์และสามารถใช้งานได้แล้ว ถามว่า ท่านจะเก็บอัตราค่าผ่านทาง จะจัดเก็บจากผู้ใช้บริการตลอดเส้นทางเป็นจำนวนเงินเท่าใด เพราะผมเกรงว่าถ้าหาก มีการจัดเก็บในอัตราที่สูงมากเกินไปแล้ว ก็อาจจะส่งผลกระทบ ก่อความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ได้โดยเฉพาะพี่น้องชาวโคราชและชาวอีสานและคนไทยทั้งประเทศนะครับจึงอยากขอเรียนถามว่า ท่านจะสามารถ กำหนดอัตราค่าจัดเก็บค่าผ่านทางในราคาที่เหมาะสมเป็นธรรมได้หรือไม่อย่างไรครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธานคะสำหรับคำถามที่สามของท่านสมาชิก ซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆคนหลายๆท่าน รวมทั้งท่านสมาชิกเอง ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี แล้วก็ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ท่านได้ใส่ใจปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นความห่วงใยของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ท่านต้องใช้เดินทางประจำระหว่างกรุงเทพมหานครไปถึงนครราชสีมานะคะ ก็ขออนุญาตกลับเรียนว่าสำหรับการพิจารณาเรื่องของการกำหนดค่าธรรมเนียมบนโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกบางปะอินนครราชสีมานะคะ ซึ่งเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเรามี ระเบียบของการเก็บค่าธรรมเนียมตามกฎกระทรวงของคมนาคมที่ประกาศไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์ทางหลวงพิเศษหมายเลขหกนะคะโดยค่าธรรมเนียมผ่านทางได้ติดตามระยะทางและประเภทของรถยนต์ดังนี้ค่ะฉันได้ขึ้นภาพให้ท่านสมาชิกได้เห็นนะคะว่ารถยนต์สี่ล้อมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าสิบบาทและคิดค่าธรรมเนียมตามระยะทางที่ใช้จริงนะคะ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ส่วนรถยนต์หกล้อนะคะก็จะเก็บค่าธรรมเนียมแรกเข้าสิบหกบาทและคิดค่าธรรมเนียมตามระยะทางที่ใช้จริงสองบาทต่อหนึ่งกิโลเมตรค่ะท่านประธานส่วนรถยนต์ที่มากกว่าหกล้อนะคะ ก็จะคิดค่าธรรมเนียมแรกเข้ายี่สิบสามบาทและคิดค่าธรรมเนียมตามระยะทางที่ใช้จริง สองจุดแปดแปด ต่อหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมตามระยะทางที่ใช้จริงนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ เช่นท่านสมาชิกเดินทางต้นทางที่ด่านบางปะอินนะคะปลายทางไปถึงด่านขามทะเลสอสำหรับรถยนต์สี่ล้อนะคะสองร้อยสี่สิบบาทรถยนต์หกล้อสามร้อยแปดสิบบาทและรถยนต์มากกว่าหกล้อนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท นี่คืออัตราค่าธรรมเนียมที่เราได้ประกาศไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะท่านประธานนอกจากนั้นแล้วนะคะการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษ เอ็ม หก นะคะฉันเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นเส้นทางที่เพิ่มเส้นทางที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเลือกเส้นทางไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่ง ต้องมีความสะดวกรวดเร็วและจะช่วยลดความแออัดบนเส้นทางของถนนมิตรภาพซึ่งพี่น้องประชาชนยังคงใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลือกอีกเส้นทางหนึ่ง และเราเชื่อมั่นว่าเมื่อถนนนี้สร้างเสร็จเราจะลด ความแออัดแล้วก็ยกมาตรฐานของการบริการของการขนส่งที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนี่คือสิ่งหนึ่งที่กระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงเชื่อมั่นว่าถนนสาย เอ็ม หก จะเป็นการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคพี่น้องคนอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัดค่ะขอบคุณสำหรับคำถามของท่านสมาชิกทั้งสามคำถามนะคะขอบคุณค่ะท่านประธาน